สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้มาที่สกลนครเด้อ เห็นพี่เป้ไหมเอ่ย นี่ ตัวจริงๆ ตัวเป็นๆนะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้ หนึ่งท่าน อ๋อ ยี่สิบเจ็ดท่านแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่เป้ เป็นจังได้เห็นพี่เป้บอ เห็นพี่เป้บอค่ะ ทักทายด้วยค่ะ มื้อนี้พี่เป้พาสองป้ามาทำอะไรที่สกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นว่าจ้ะมื้อนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหม อุ้ยมาทำอะไรใช่ไหมคะ วันนี้พี่เป้มาที่ในเมืองเด้อ มาที่เมืองสกลนคร เดี๋ยวพี่เป้จะให้ดูว่าพี่เป้มาทำอะไรนะคะ พาสองป้ามาเฮ็ดหยังเนาะค่ะ เบิ่งเด้อ แต่น้อมานี่ นี่ค่ะ นี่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  มาตรงนี้นะคะ ที่นี่เป็นคลินิกเด้อจ้ะ บอค่ะ บ่แม่นคลินิกทำฟัน นิสาคลินิก เสริมสวยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งสองป้า สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มื้อนี้สองป้าบ่ได้ขายส้มตำเด้อ สองป้ามาทำอะไรนะจ๊ะ พี่น้องพูน ขึ้นเขียงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่แม่นค่ะ มาเฮ็ด มาเฮ็ดหยังในพวกทรีทเมนต์นะคะ มาทำทรีทเมนต์นี่ป้า ป้าถอน มาร์คทองจ้า มาเสริมสวยนะคะ อภินันทนาการจากคลินิก คลินิก นิสาคลินิกด้วยเนาะล่ะ ค่ะ อนิสาคลินิก เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเชิญให้สองป้ามาเนาะค่ะ บ่ค่ะ มาแบบ มาร์กหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คลินิกนี่เนาะค่ะ มาแบบมาร์กหน้าทำหน้าใสอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่า เออ เพิ่นสิได้คลายเครียดเนาะ แบบนี่มาส่องเบิ่งป้าจำลองก่อน เป็นจั่งใดเนาะ จื๊บ คุณน่ะ พี่น้องเอ้ย อันนี้แฮงนอนค่ะ พี่เป้ นี่ โอ้โห เธอสวยแล้วนะคะ นี่ มานะ มั่นใจขนาดได้มื้อนี้ วันนี้ถามมากหน้าเลยเนาะยาย
สามารถนะ
ค่ะ นี่เลย ใช่ใช่ค่ะ วันนี้สองป้ามาคลายเครียดนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ วันนี้เธอสิสวยทั้งสองนะคะ พี่เป้บอก <laughs> ถามพี่เป้ทำด้วยไหมนี่บอก มันก็ไม่แน่เด้เนาะค่ะเพิ่นก็ให้อยู่ค่ะเพิ่นก็ให้อัน gift voucher มาอยู่ พี่เป้คนหัวเถิกเบิ่งเด้อสิเบิ่งหน้าเจ้าของคือเก่าเนาะค่ะ มันฟรีค่ะทำฟรีมี gift voucher ค่ะ มี gift voucher แค่มาร์กหน้านี่นะพี่น้องนวดหน้าแล้วก็มาร์กหน้าซื่อๆล่ะค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ มีแค่สองอย่างเนาะนวดหน้าเป็นหยังนะ ทองอีหยังสักอย่างนี่แหละลืมแล้วเพิ่นว่ามาเนาะค่ะเฮ็ดสองอย่างนวดหน้าแล้วก็มาร์กหน้า งามแข่งกันค่ะมื้อนี้สิเบิ่งเอาหัวเถิกผู้ขาให้เบิ่งคือเก่าก่อนมันเด้อสิหันมาหาพี่เป้คือเก่าหลายๆอย่าตื่นกันเด้อใครอยากเห็นก็มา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 สวัสดีค่ะ นี่แหละพี่เป้พี่เป้ก็สิเฮ็ดคือกันเบิ่งพี่น้องหัวกระถือกโอ้ยเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะพาเพิ่นมาผ่อนคลายค่ะเพิ่นเพิ่นเครียดหลายมื้อเนาะค่ะ อยากให้พี่เป้สองอยากให้พี่เป้บอกสองป้า อ๋อค่ะ ให้เพิ่นคลายเครียดก่อนเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเนาะคิดหลาย ผู้นั้นเว้าอันนี้ผู้นี้เว้าอันนั้นก็เลยคิดหลาย นี่ว่ะเห็นบ่เห็นพี่เป้บ่หัวเถิกพี่น้องก็เลยย้านกล้อง แขวก็ห่าง หัวกระเถิกอันนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ อื้อพี่เป้เฮ็ดหยังบ่ก็สิคือกันกับเพิ่นหั้นแหละเนาะค่ะ มันมีเพิ่นบอกว่าโงเ่เฮงดีนะคะ อันนี้นะคือเฮ็ดฟรีค่ะเฮ็ดฟรีเพิ่นมี gift voucher ไปให้ตั้งแต่พร้อมลุงพลป้าแตนเนาะนะคะ gift voucher มันจะหมดอายุก็เลยพาเพิ่นมาจ้ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาคืนเด้อไผว่าพี่เป้อันเสียงดีนะเนาะค่ะ อยากอายเลยพี่น้องเอ้ยบ่เคยเป็นแบบเขินๆแม้บ่เคยออกกล้องปานใดเนาะค่ะ เป็นเขินๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก็สิพาสองป้าไปไหว้พระธาตุเชิงชุมอยู่ใกล้กันค่ะพี่น้องกับวัดพระธาตุเชิงชุมนะอยู่ใกล้กันสิพาเพิ่นไปไปไหว้พระนำค่ะ gift voucher เพิ่นจะหมดอายุค่ะทำฟรีค่ะทำฟรีพร้อมเพิ่นมี gift voucher ให้คนละใบเนาะค่ะลุงพลป้าแตนก็ได้เหมือนกัน แค่นวดหน้ามาร์กหน้าธรรมดานี่แหละค่ะบ่ได้มีหยังบ่ได้ก็บ่ได้มีหยังเพิ่มเติมอีกนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ของพี่เป้ก็มีอยู่ช่องเดียวนี่แหละค่ะครัวอิ่มพุงกลางพี่เป้นี่แหละ แล้วแต่สิลง อยากลงอันไหนก็ลงนะคะ เห็นกันแหละเนาะค่ะมื้อนี้เห็นเต็มๆหัวกระเถิกเอาให้เบิ่งใครอยากเบิ่ง หัวกระเถิก ปกตินี่สิใส่แว่นค่ะพี่น้องปกติแต่พี่เป้ใส่แว่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอเพิ่นนั้น มาร์กอย่างนะ มาร์กหน้าไวน์แดงค่ะ ตอนนี้นะมาร์กหน้าทองคำไปแล้ว แล้วก็เหลือไวน์แดงแล้วค่ะ วันนี้นะอยู่ในเมืองเน็ตดีค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่บ้านกกอกนะเน็ตบ่ดีบ่ว่าสิค่ายใดบ่ว่าสิ Wi-Fi ก็บ่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงเงินล้าน <laughs> หัวล้านแล้วก็ต้องมีเงินล้านนำแหมเนาะพี่น้องมาจังคือ เบิ่งหัวกะล้านค่ะมื้อนี้ ลงทุนได้มื้อนี้ลงทุนแบบเปิดหน้าเปิดตาคักนะเด้มื้อนี้มาอาศัยแสงไฟเพิ่นนำพี่น้องคันบ่มีแสงนี่ตายโลด สวัสดีค่ะ จากสุราษฎร์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสายทิพย์นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่เป้อาจจะเห็นข้อความแน่บ่เห็นข้อความแน่นะคะ บ่ค่ะ พี่เป้มีอยู่ช่องเดียวนี่แหละค่ะ ช่องช่องอื่นบ่มีพี่เป้ไม่มี เฟซบุ๊ก พี่เป้ไม่มีเพจใดๆทั้งสิ้นด้วยเด้อค่ะ ตอนนี้พี่เป้เข้าไปเบิ่งเนาะ มีน้องๆเพิ่นเม่นมาบอกว่าติดตามที่เพจแล้ว พี่เป้ไม่มีเพจนะคะ พี่เป้ไม่มีเพจ ไม่มี เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ พี่เป้มีแต่ YouTube ครัวอิ่มพุงกางอย่างเดียวนะจ๊ะ และเร็วๆนี้อาจจะมีอีกช่องเนาะ พี่เป้สิเฮ็ดอีกช่องไว้อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ เฮ็ดตามภาษาพี่เป้นี่แหละ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้หยุดมื้อหนึ่งค่ะ มื้อนี้หยุดมื้อหนึ่ง มื้อนี้หยุดมื้อหนึ่ง มื้อนี้อุตส่าห์กั้นใจให้เบิ่งหน้าพี่เป้เองแล้วเนาะค่ะ <laughs> มันเป็นคนหัวเถิกเนาะพี่น้อง ผมหยิกนำ บ่แม่นผมหยิกดอก มันเป็นแบบ มันฟูๆ จักสิเฮ็ดจั่งใดกับเจ้าของ เอาแบบนี้แหละเอกลักษณ์แล้ว คนงามเดี๋ยวนี้มัน คนงามหาง่ายพี่น้องตอนนี้เนาะค่ะ คนขี้ร้ายหายากนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขนาดนี้ก็ยังเขินๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ว่าพี่เป้สวยขึ้นนะ เบิ่งให้เบิ่งหลอดไฟ เสร็จแล้ว <laughs> ให้เบิ่งหลอดไฟซะก่อน ไฟค่ะ ไฟ ไฟช่วยได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่นประมาณว่าเพิ่นเครียดเนาะค่ะ พี่เป้ก็เลย เพิ่นก็เลยว่าอันเป้ เป้พาไปไอ้ร้านนี่นะคะ คลินิกนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นไปเชิญมาเนาะค่ะ ก็เลยพาเพิ่นมาค่ะ ก็เลยพาเพิ่นมาพักผ่อนนะคะ ก็เลยว่าจะพาไปไหว้พระธาตุเชิงชุม เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ไหว้พระธาตุเชิงชุมอีกนะคะ อยู่พื้นราบน่ะ อยู่พื้นราบนะเน็ตดีค่ะพี่น้องอยู่กกอกน่ะมันเน็ตบ่ดีมันบ่มีเสาสัญญาณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะอย่าเบื่อกันเด้อพี่เป้เว้าดังเว้าหลายก็ได้ ขอโทษนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องสุขุสุคนนะคะ แถวบ้านเฮามันร้านเสริมแต่สิว่าจั่งใดพี่เป้บ่เคยเข้าร้านเสริมสวยจักเทื่อพี่น้องอยากอาย นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคู่ทุกคนนะคะ แต่ คอมเมนต์คือน้อยแท้ล่ะพี่น้อง เห็นแต่หน้าผู้ขานี่แหล้ว พรุ่งนี้นะขายส้มตำเหมือนเดิมนะจ๊ะสองปลาขายส้มตำเหมือนเดิมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ จะหอดใสแล้วเนาะสองป่านั่นน่ะใกล้แล้วค่ะน้องๆเพิ่นว่าว่าประมาณสัก อยู่ร้านนี่ค่ะอยู่ร้านนี่อยู่สกลนครอยู่ตรงข้ามเยื้องๆแม่บ่แม่นตรงข้ามอยู่เยื้องๆขนส่งเก่านะคะเดี๋ยวพี่เป้สิให้เบิ่งว่าอยู่ร้านใด นี่ค่ะอลิสาคลินิกค่ะ นี่แหละค่ะละ มีแต่ผู้สาวเราพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เน้นย้ำว่าพี่เป้ไม่มีเพจแล้วก็ไม่มี เฟซบุ๊ก แล้วก็มีอยู่ช่องเดียวเด้อค่ะ คืนคือเก่าก่อนคืนมาอยู่บ่นี่แหละค่ะพี่เป้ตัวจริงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันบ่ใส่แว่นนี่ก็บ่อยากเห็นหุ่งบันไดเด้พี่น้องเอ้ย ต้องใส่แว่น นะคะ เดี๋ยวถ้าถ้าสองป้าเพิ่นออกมาเนาะค่ะเดี๋ยวพี่เป้สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ before after นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะให้สองป้าออกมาก่อนเนาะแล้วพี่เป้สิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่แล้วมานี่พี่น้องอยากอายอยากอายจนไปบ่เป็น